โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุดอินทโร ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่สนใจในพระเครื่องนะครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาศึกษา วันนี้ผมจะคลิปนี้ผมจะชวนคุย เกี่ยวกับพระกุของหลวงพ่อกวยนะครับ ของหลวงพ่อท่าน ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์ของท่านนั่นแหละ ใครใครที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่าน ท่านที่เล่นพระของท่าน ก็จะเห็นว่าพระรุ่นนี้เป็นพระของท่านแน่นอน แต่ พิมพ์นี้ มีลงกุด้วยจริงหรือไม่ จะมาชวนคุยกัน มาชวน ปุจฉาวิสัชนา นะ พระของท่าน เพราะว่าพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ยุคต้นที่ เอาเป็นว่าสายตรงจะไม่หยิบยกขึ้นมาเล่น อืม ผมไม่เห็นไม่รู้เหตุผลเนาะเอาเป็นว่าอาจจะ ขายไม่ได้ราคามั้ง เนาะ ก็ ผมไม่ได้สายตรงเนาะก็เลยหยิบยกมาแล้วกัน ผมแค่คนศรัทธา ก็เป็นพิมพ์นี้ นี่พิมพ์ขุนแผน เรียกให้พอหน่อยทรงไก่ นะขุนแผนทรงไก่ ไก่จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับขุนแผนทรงไก่ นะครับ เนื้อนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อของเป็นเนื้อผงผสมว่านสบู่แดงหรือบางท้องที่เนี่ยเรียกว่าว่านสบู่เลือด พระรุ่นนี้ปกติเนี่ยที่เราเจอเจอเนี่ย คนที่เป็นเซียนพระเดินสนามเนี่ย หรือเล่นพระของท่านเนี่ย ก็จะเห็นว่าพระรุ่นนี้เนี่ย ไม่มีลงกุ จึงมาชวนทุกคนคุยว่า มีไหมพิมพ์เนี่ยลงกุ เออ กุท่านไหม พระนี่ของใคร ถ้าไม่ใช่ลงกุ ต้องบอกอย่างนี้ว่าพิมพ์ทรงไก่เนี่ยที่มีความละไม้คล้ายคลึงกันเนี่ย ก็มีหลวงพ่อศรีนวลนะครับวัดเคียนหักจังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีพระทางอยุธยา แล้วก็มีพิมพ์คล้ายๆกันอีกเยอะแยะนะครับพิมพ์ที่เล็กกว่านี้ จะเป็น <coughs> บางคนก็เอามายัดเป็นพ่อกวยก็คือหลวงปู่หลิว ที่ออกวัดสนามแย้ นะก็มาเล่นยัดกันเป็นพ่อกวยเยอะแยะไปหมด ดูแล้วก็คิดตามเนาะ หนึ่ง พระแท้ไหม ลงกุ กุไหน เออ เพราะว่า <coughs> พระพิมพ์นี้เนี่ยปกติเราจะไม่เจอลงกุ ตอนแรกที่ผมผมเช่ามาเนี่ย ก็มองตรงนะตอนแรกก็งงๆว่ามีด้วยเหรอ แต่นี่ดูเจ้าของเดียวกันก็คือพระที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็คือพัม พิมพ์พระศิวลีจัมโบ้ ลงกรุ ซึ่งผมก็ดูแล้วหนึ่งเป็นพิมพ์ของท่านแน่นอน นะพระแท้เป็นผงพุทธคุณแล้วก็ลงกุนะอีกองค์หนึ่ง เนี่ยเจ้าของเดียวกัน คนนี้เข้ามาจากกำแพงเพชรนะผมมาเจอพระสามองค์เนี้ยที่จันทบุรี ผมอยู่จันทร์นะครับพระองค์นี้แท้แน่นอนลงกุ อ่ะ มาดูองค์นี้เออองค์นี้ก็กุเช่นเดียวกัน พิมพ์เนี่ย หลวงพ่อกวยแน่นอน นะ นี่เรามาคุยกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครหนึ่งสายตรงไม่ค่อยมาทำ พระ ยุคต้นเยอะแยะมากมาย ด้วยเหตุผลอาจจะราคาไม่ได้แพง มันไม่เหมือนเหรียญรุ่นแรกมันไม่เหมือนเหรียญหนุมาน ไม่เหมือนปกโพ ซึ่งบอกจริงนะพระปกโพเนี่ย ผมเป็นโพเก้าใบเนี่ยพระที่ทำวาระเดียวกันเนื้อเหมือนกัน ถูกๆเยอะแยะมากมาย นะ ราคาปกโพไปจนหลักล้านอันนั้นราคาบนห้างนะเชื่อเหรอว่าราคาบนดินเนี่ยเขาเขาไม่มาซื้อหลักล้านคุณหรอก เขาขายหลักล้านนะเขาซื้อเขาไม่ซื้อไม่ถึง คุณมาซื้อถึงไหมเขาจะซื้อทำไมเขาก็ซื้อหลัก อะไรก็ว่าไป เห็นพระเขาขายหลักล้านเวลาซื้อพระคุณคุณ คุณลองไปขายดู เขาไม่ซื้อคุณหลักล้านหรอก นะพูดถึงพิมพ์นี้กันต่อ เนาะ ซึ่งมันน่าทำคลิปไว้บันทึกไว้ว่า ทรงไก่ ของหลวงพ่อกวยเนื้อผงผสม ว่านสบู่แดง มีอยู่จริง มีอยู่จริง อ่ะ มาดูกันว่าจริงไหม จริงหรือไม่ อย่างแรกเลยนะ เวลาเราดูพระเนี่ยเราควรดูธรรมชาติ เพราะพระเนี่ยถามว่าเช่นลงกรุเนี่ย กรุเนี่ยเราสามารถดูพระกรุได้ทุกคณาจารย์ถ้าสมมติว่าคุณดูพระกรุนี้เป็นนะ พระกรุเนี่ยก็จะมีธรรมชาติของพระกรุ ซึ่ง พิมพ์นี้เนี่ย ผมเดานะจะเป็นยุคต้น ด้วยอายุของกรุด้วยธรรมชาติที่ขึ้นมาเนี่ยซึ่งหลวงพ่อกวยเนี่ยทำพระตั้งแต่ ผมเอาว่าเป็นสองสี่เก้าศูนย์เนาะ สองสี่เก้าศูนย์จะเป็นยุคแรกๆที่ท่านทำ จะเป็นพระที่ท่านเอามาถอดพิมพ์ก็เยอะแยะมากมายแล้วก็มีพิมพ์ของท่านเองก็มี นะ ถามว่าแล้วมีลงกูด้วยเหรอ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่า ท่านเป็นลูกศิษย์สายวรคัง ท่านร่ำเรียนในในในของวัดระฆังเนี่ย ลูกศิษย์สายนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะก็จะ ทำพระลงกรุด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สืบทอดเจตนา รวมในการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับทำพระไว้บรรจุกุไว้ เช่นอย่างสมเด็จโตเนี่ย ท่านก็ทำไว้แต่ละกุเนี่ย โดยส่วนใหญ่ที่เรารู้กันเนาะก็คือ แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสี่พัน องค์ก็ตาม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งท่านสมเด็จโตก็ทำไว้หลายกุแต่ละกุก็จะมีจำนวนประมาณนี้นะเนาะ นี่นี่หลวงพ่อกวยเอง ผมเชื่อว่านะ บวกกับพระที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย หนึ่งท่านทำลงกุแน่นอน นะ ท่านก็มีพิมพ์หลายพิมพ์นะครับที่ลงกุซึ่ง ทำไว้ช่วงก่อน สองพันห้าร้อย ซึ่งพระจำนวนเยอะเยอะขนาดนี้เนี่ยคำถามว่าต้องต้องทำเป็นปีอะครับ เพราะท่านทำด้วย พระแมนนวลอะเขาเรียกเรียกว่าทำมือแล้วกัน handmade มันต้องใช้เวลา พอสมควร ในการที่จะเตรียมพระ ในการที่หาพิมพ์นะอันนี้พิมพ์แหวกม่านลงกุของท่านก็ประมาณเนี้ย ซึ่งพิมพ์พระเนี่ย เราจะเจอเยอะแยะมากมาย ในกุของท่านเนี่ย ท่านมีหลายกุด้วย นะ แต่ที่เราได้ยินคุ้นเคยก็ กุต้นพิกุลกุที่วัดท่าน กุวัดทรัพย์ แต่ว่าลูกศิษย์บางท่านเนี่ยก็ยังมีว่า กุมีกุที่อยู่ตามลูกศิษย์สายฆราวาสก็มี นะลูกศิษย์สาย สาย อื่นอีกก็มี ที่วัดท่านก็มี นะ ถามว่ากูสมัยก่อนเนี่ยอย่างกูต้นพิกุลเนี่ยท่านก็เอา อาจจะง่ายๆอาจจะ จะดีหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งซึ่งในแต่ละการขุดค้นพบเนี่ย ไม่มีใครที่บันทึกไว้ ทุกกุ เนาะ ถามว่ามันดูที่องค์พระดีกว่าถามว่าดูพระแท้เนี่ยอย่างแรกเลยนะคุณต้องดูที่องค์พระ พระเนี่ยลงกุมาหรือเปล่าเราก็มาดูธรรมชาติ อ่ะมาดูกัน ก็ธรรมชาติมันมีสี่เรื่องนะที่ผมมักพูดเสมอ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาศึกษาเนี่ย มันมีสี่เรื่องที่คุณต้อง เอาว่าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยคุณก็จะดูพระได้ทุกเกจิคณาจารย์เนื้อดินชินผงอะไรก็แล้วแต่พระเหรียญ มันก็ต้องมีธรรมชาติสี่อย่างเนี้ยที่ประกอบกัน ก็คือธรรมชาติในเชิงช่าง นะแต่ละเหรียญแต่ละคณาจารย์แต่ละ การทำเนื้อชินอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีธรรมชาติคือเชิงช่างเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอย ในการทำ เอาเป็นว่าคุณเข้าใจ เชิงช่างหลวงพ่อนี้ คุณก็สามารถดูเกจิคณาจารย์ท่านอื่น ในยุคสมัยเดียวกันได้เนาะ ดูเนื้อหาดูความเก่าดูพุทธศิลป์ ก็เรียกว่าคุณก็สามารถดูได้พระ ดูดูพระได้ทุกเกจิคณาจารย์โดยต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งจำตำหนิพิมพ์ที่ ที่ปัจจุบันที่ก็สอนสอนกัน ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณจำตำหนิพิมพ์เนี่ย คุณจำได้หมดไหม ลองถามเล่นๆ คุณเอาหนึ่งหลวงพ่อก็ได้ หนึ่งหลวงพ่อเนี่ย มีสร้างกี่อย่าง แน่นอนละพระดังๆอ่ะมีครบครับ เนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเหรียญ <coughs> รูปหล่อ <coughs> คำถามว่ามีกี่รุ่นโอ้โห เนื้อดินก็มีหลายรุ่นเหรียญก็มีหลายรุ่น รูปหล่อก็มีหลายรุ่น คุณจำตำหนิไหวไหม เอาจริงอ่ะลองคิดเล่นๆตอนเนี้ยจำตำหนิไหวไหมจำจำตำหนิคือเป็นภาพจำนะจำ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  นะใครจำได้ก็จำไป คำถามว่า ทุกวันนี้ คนที่ทำพระเก๊เขาก็เอาไอ้สิ่งพวกนี้แหละ เช่นเขาบอกมีเซียนบอกว่าเอาพระรุ่นนี้ ดูตำหนิตรงนี้ ดูตำหนิตรงนี้ตำหนิในพิมพ์มีแค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นจุดจ่ายตังค์เลยเห็นปุ๊บจ่ายตังค์เลยอ่ะเรียบร้อย คนทำพระเก๊มันก็ทำมาได้ทุกวันนี้นะบล็อก บล็อกการทำบล็อกการทำพระเก๊วิวัฒนาการไปในจนที่คุณคิดไม่ถึงแล้วกัน ทุกวันนี้มันมี ซี เอ็น ซี เข้ามา การทำพระเก๊ในเหรียญ บอกเลยเลย ตำหนิครบ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณดูตำหนิ มันก็มีโอกาสที่จะโดนพระเก๊เยอะ แต่ถ้าคุณดูธรรมชาติ ธรรมชาติมันหลอกเราไม่ได้ ธรรมชาติของความเก่าโดยเฉพาะธรรมชาติความเก่า เพราะว่ามันต้องมันต่างกันอยู่แล้วนะการทำพระเก๊เนี่ยทำเก๊บางบางทีทำมาเมื่อสิบปี ซี เอ็น ซี อาเอาห้าปี มันก็ห้าปี กับพระเหรียญทำปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเงี้ย พระสี่สิบปีกับพระสิบปีหรือพระห้าปีแน่นอนอายุมันก็ต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนคนที่อายุต่างกันธรรมชาติก็ไม่เหมือนกัน นะอ่ะมาดูธรรมชาติของ สี่อย่างที่ผมบอก ในภาพพระองค์นี้แล้วกันหนึ่งธรรมชาติในเชิงช่าง อันนี้จะเป็น พระที่เป็นของท่านเอง หรือพระพอทิน คุณว่าเป็นอย่างแบบไหน อย่างนี้เป็นพระกดหน้าเดียว นะจะมีบล็อกหน้าเดียว กดไปเนี่ยจะมีบล็อกอยู่ประมาณนี้ นะแล้วก็ปาด ขึ้นมาก็ เห็นไหมมันก็อยู่ในในพิมพ์พอดี อันนี้จะเป็นบล็อกที่ค่อนข้างดีหน่อยไม่ได้ไม่ได้เป็นบล็อกโบราณมาก มีความทันสมัยนิดนึง นะ ต่อไป <coughs> คือถ้าเป็นพระสมัยใหม่เพิ่งทำเนี่ยแน่นอนนะมันมันโอกาสที่จะคมค่อนข้างเยอะเรียกว่าคมกิ๊บ แหลมคมทุกอย่างคมหมดมันก็โอกาสที่จะพระเพิ่งทำ นะ ก็เป็นพระเพิ่งทำ มีความหนาพอสมควร อ่ะ ต่อไปธรรมชาติในเรื่องของเนื้อหา เอ้พุทธศิลป์ พุทธศิลป์เนี่ยมันก็คือการที่เราดูว่า หนึ่งพระสมส่วนไหม อ่าพระมีมันโยเยเกินไหมบางทีพระถอดพิมพ์อ่ะถอดมาเนี่ยพูดถึงพระทั่วไปนะที่ไม่ได้ลงกุพระถอดพิมพ์เนี่ยบางครั้งมันอาจจะโยเยซะจนตรงงูลุกตรงนี้ตื้นตรงนั้นสูงคือกดพิมพ์มา ไม่เท่ากันหรือบางทีแกะบล็อกใหม่แกะมาก็ไม่เหมือนเดิมแกะมาก็ไม่เหมือนองค์ต้นแบบ นะอันนี้เราก็ดูคุณเห็นสวยงามไหมเป็นของใครเนาะ ต่อไปธรรมชาติเนื้อหา เนื้อหาก็จะเป็นเนื้ออันนี้จะเป็นเนื้อผงผสมว่าน โชคดีที่มีส่วนที่เปิดอยู่เนี่ยเราก็จะเห็น มันมัวแป๊บนึงครับ อ่ะมาดูของเนื้อหา เนื้อนี่ เป็นเนื้อผงผสม ว่านสบู่แดง เห็นตรงไหนดีอีกอ่านี่นี่นี่ นะครับเห็นไหม อ่ะ นะมีมวลสาร อ่ะดูองค์ประกอบต่อไปจะถามถามว่าไอ้สี่เรื่องที่ผมบอกเนี่ยมันต้องมีทุกเรื่องนะไม่ใช่ขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันจะแท้ พระแท้ต้องมีสี่เรื่องพวกนี้ อ่ะข้อสุดท้ายธรรมชาติความเก่า นี่ธรรมชาติความเก่าเนี่ยพระรุ่นนี้เนี่ย มีทั้งกรุและไม่กรุ คำถามว่ากรุเราดูยังไง คือพระกรุเนี่ย ต้องนึกว่าพระเนี่ยอยู่ในกรุ ถูกความร้อนความชื้น พระตอนที่ทำมาใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้สมมตินะ พระใหม่ๆทำมาเสร็จปุ๊บก็ถูกวางทิ้งไว้ใน ในกุในสภาพที่มันก็อาจจะเป็นเจดีย์อาจจะเป็นในไห ซึ่งสมัยก่อนน่ะในสมัยก่อนมีทั้งวางทิ้ง บางลูกศิษย์ก็บอกว่าวางทิ้งไว้ใต้โคน ต้นพิกุล บางคนก็บอกว่าใส่ไห อันนี้ก็เราก็จะมาพิจารณาตามสภาพแวดล้อมเนี่ยเราก็ยังพออ่านได้ว่า สภาพที่ถูก ถูกเก็บถูกวางไว้สภาพแบบไหนโดนน้ำไหม ซึ่งแน่นอนน่ะอาจจะโดนมากโดนน้อยแล้วแต่ ต้องบอกงี้ว่าถ้าถ้า โดนน้ำเยอะโอกาสที่จะมีสภาพการเปลี่ยนแปลงเยอะสูง เนาะเพราะว่าน้ำมันจะเป็นน้ำบวกกับความร้อนเนี่ยหรือความชื้นเนี่ย ถ้าเป็นน้ำเลยเนี่ยมันก็ มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นะเพราะว่าโครงสร้างของเนื้อเนี่ย พระเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นการใช้ผงปูน ปูนปลูกหอยปูน <coughs> อะไรก็แล้วแต่ในสมัยนั้นที่หาได้เพราะจะเป็นมวลสารเพียวๆเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องผสมผสมปูนเพื่อให้ อ่ามันจะไม่เปลืองมวลสารเพราะมวลสารมันมันไม่มีเกาะสารมันก็ต้องใช้ ส่วนตัวประสาน ซึ่งแล้วแต่ บางสำนัก อย่างอย่างหลวงพ่อกวยอาจจะเป็นน้ำมันตังอิ้วน้ำมัน โดยส่วนใหญ่เนาะจะเป็นน้ำมัน น้ำมันตังอิ้ว จะเป็นตัวประสานที่ที่เอามาประสานตัวประสานเนื้อพระ ทีนี้เนี่ย เวลาที่อยู่ในกู่ปุ๊บ ผ่านวันเวลา ผ่านวันเวลาเนี่ยคุณนึกสภาพโดนทั้งความร้อนความชื้นทุกอย่าง โดนความโดนความร้อนน้ำก็จะระเหยขึ้นมามันก็จะไหลมันก็จะระเหยขึ้นมาเพราะว่ามันโดนความร้อนถูกไหม มันก็เหยขึ้นมาตามผิวพระ ทีนี้มามาผสมกับสิ่งที่มันอยู่ในเนื้อพระเนี่ยมันก็จะเช่นน้ำมันตังอิ้วมันก็จะ น้ำก็ผิวพระก็จะออกเหลืองๆออกเป็นน้ำมัน สังเกตได้เนี่ยผิวผิวกุเนี่ยมันจะ มันจะเป็นผิวหนึ่งก็คือออกสีน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ขอโทษออกสีเหลืองๆเนี่ยสีน้ำมันตังอิ้ว ทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆผงปูนเนี่ย นะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ผมบอกว่า ทุกคลิปว่าการการดูพระเนี่ย กฎสำคัญอีกอันนึงก็คือกฎไตรลักษณ์ เกิดมาตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่พระกุ เห็นกันในเพจ พระกุเลี่ยมเละเลไรไม่มีอะไรเลย บอกว่าเป็นพระกุ กุต้องมีอะไรกุต้องมีการเปลี่ยนแปลงกุต้องนึกถึงวางของสิ่งหนึ่งอะวางไว้เป็นสิบสิบปีอะ อยู่ในนั้นเป็นสิบสิบปีโดนโดนดินโดน อ่าอยู่ใน ที่อับอับทั้งความร้อนความชื้น เอาง่ายๆว่าคนเราลองนั่งอยู่ในกุเนี่ยอาทิตย์เนี่ย น้ำไม่อาบเนี่ย สภาพเป็นไง อือหือ นะจินตนาการเอาเลยสภาพเป็นไงแล้วเนี่ยพระอยู่ในกุเนี่ยเป็นสิบสิบปีโดนดินโดน ทับมีความร้อนความชื้น คือผงปูนเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนสมเด็จบางขุนพรหมเลย หรือวัดใหม่ปากบางก็ได้ เท่าที่เราจะเห็นได้ชัดเลยเนาะหรือพระกูทุกกูเนี่ย สภาพเนี่ย คุณดู เมื่อ เมื่อแคลเซียมเนี่ยมัน คือมันอย่างนี้ถ้าเป็นปูนสุกกับดิบอ่าถ้าปูนดิบก็คือปูนที่มาผสมเลยโดยไม่เผา นะ ถ้าปูนปูนสุกก็คือปูนที่ถูกเร่งความร้อนมามันจะเกิดกายภาพที่แตกต่างกันอันนี้เป็นปูนดิบ ก็คือมันก็จะเกิดการขึ้นมาเป็นเม็ดผดเหมือนสิวก่อน แรกๆอะเนาะ เหมือน <coughs> เหมือน เหมือนฟองเรียกว่าถ้าเป็นพระกุเขาเรียกฟองเต้าหู้อะ มันจะเกิดขึ้นมาเป็นเม็ดก่อนเม็ดพอโตเข้าโตเข้ามันก็จะเป็นฟอง พอฟองเล็กมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทุกอย่างเนี่ยนะคุณดูมันจะเกิดทีละหนึ่งโมเลกุล เกิดทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆขึ้นมา ถ้าของเก๊กุมันจะเป็นเขาจะเอาคราบมาทำเอาคราบมาป้าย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  แต่นี่ดู เห็นไหมครับมันก็เกิดการปูดบวม เกิดการปูดบวม เกิดการทับถม ของที่มันอยู่ในนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นดิน ดินมาถูกน้ำผสมกับ กับน้ำมันตั้งอิ้วที่ขึ้นมาเนี่ยบางคนเขาก็เรียกคราบตะกันเนี่ยไอ้คราบอย่างเงี้ย คราบตะกันกุมั่งอะไรมั่งมีดินผสมมั่งอันนี้มันก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของพระกุ บางคนก็เฮ้ยเก๊ คำถามว่า คุณลองนึกเอาแล้วกันว่าไอ้เก๊อย่างเงี้ยทำยังไงทำไงถึงจะเก๊ได้ ต้องมานั่งแต่ง เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน ถามว่านั่งแต่งสภาพแบบนี้ได้โอ้โห องค์หนึ่งต้องแต่งกันเป็นเดือนอ่ะ เขาไม่ทำหรอกเสียเวลา เขาเอาอาหารอะไรป้าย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 ครับมันก็ ดูเลอะเลอะเทอะเทอะ เหมือนกัน อ่ะโอเคงั้นก็ฝากไว้ให้กับ ทุกๆคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็ ไม่มีใครทำ ผมก็อยากจะเผยแพร่พระของท่าน เพราะพระของท่านมีเยอะท่านเก่งท่านก็สร้างพระเยอะ แต่ว่าสายตรงเขาก็ไม่ค่อยอยากเล่นเยอะเพราะมันเยอะมันก็ถูกนะเนาะ เขาก็ต้อง ให้มีน้อย เล่นกันได้น้อยจะได้แพง วาทกรรมบอกหายากมีน้อยมันก็ทำให้พระแพงนะครับ ก็ฝากไว้ นะครับร่วมกันเผยแพร่ พระของหลวงพ่อกวยที่ ที่คุณรู้เนาะ ที่เซียนเขาไม่มาพูดกันก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพยายาม ร่วมด้วยช่วยกันเผยแพร่พระของหลวงพ่อ อ่ะงั้นก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนศึกษาพระก่อนสะสมนะครับ สวัสดีครับ ชัชเมืองจันท์